สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะต้มผักกาดดอง กับกระดูกอ่อนนะคะ ที่โครง ใบพายนะคะ ต่างคนต่างเรียกนะคะว่าคืออะไร แต่ย่าพรก็เรียกใบพาย แต่บางคนเขาก็เรียก ซี่โครงอ่อนกระดูกอ่อนอะไรเงี้ย ก็จะเอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วเราก็จะเอากระเทียมนะคะ ในนี้มีกระเทียมแล้วก็มีสามเกลือแบบ สามเกลือค่ะ นิดหน่อย ก็ผัดนะคะให้หอมๆก่อน เราถึงจะใส่ใบพายลงไปนะคะ ใบพายย่าพรก็ต้มมาแล้วนะคะหนึ่งน้ำ เพื่อให้เขาสุกก่อนสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ล้างพวก เลือดพวกคราบไขมันหรืออะไรที่ติดอยู่ในใบพายนะคะให้ออกมาบ้าง เราก็เจียวกระเทียมกับสามเกลือนี้ให้หอมๆก่อนนะคะ ต้มผักกาดดองย่าพรก็ใส่เห็ดหอมหน่อยนะคะ ใส่เห็ดหอมไปนิดหน่อย เพื่อให้ น้ำแกงหอมๆค่ะ แล้วเราก็เห็ดหอมลงไปผัดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาใบพายลงไปผัดค่ะ ใบพายลงมาผัดนี่ก็กลิ่นหอมพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะหอมตึ้งเลย แล้วก็กับเห็ดหอมด้วยค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดก่อนนะคะ ผัดสักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยเติมน้ำใหม่ ผัดให้ใบพายเนี่ยเขาอ่อนตัวลงมั่งค่ะ จะได้นุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วเราจะเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่ผักค่ะ ผักกาดดองย่าพรก็เอาไปต้มมานะคะ ต้มน้ำเปรี้ยวทิ้งมา1น้ำนะคะ แล้วเราก็จะเติม น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาไปสักช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราก็ผัดแบบนี้นะคะ ให้สุกๆมากกว่านี้หน่อยนึง แล้วก็ให้เห็ดหอมนิ่มๆด้วยค่ะ การทำกับข้าวนี่ก็แล้วแต่คนทำนะคะ จะใส่ ซอสใส่ ซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลาอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ทำกับข้าวไม่เหมือนกันค่ะ ไม่มีข้อจำกัดในการทำนะคะ ว่าจะต้องใส่สิ่งนั้นสิ่งนี้ลงไป ก็แล้วแต่คนทำค่ะ คนทำชอบสิ่งไหนก็ใส่สิ่งนั้นลงไป แล้วก็ การทำกับข้าวก็ต้องใช้การปรุงนะคะ แล้วก็ชิม เป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าอาหารจะอร่อยไม่อร่อยเราก็ต้องชิมนะคะ ในการทำแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะใส่น้ำใส่เนื้อสัตว์อะไรเนี่ยไม่เท่ากันหรอก เพราะว่าย่าพรจะไม่เคยชั่งตวงวัดอะไรนะคะ ก็จะใส่ไปตามที่ตัวเองชินกับการทำกับข้าวค่ะ ก็จะใส่ไป อาศัยการชิมค่ะ เราก็จะไม่ปรุงเค็ม ไม่ปรุงหวานมากเค็มมาก เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็จะใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ใช้เวลาต้มสักหน่อยนะคะ เพราะว่า ใบพายเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อหมูนะคะ กับกระดูกอ่อนอยู่ในนี้ แล้วก็จะรู้สึกว่าจะ เหนียวเหนียวหน่อยค่ะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ ในทำกับข้าวชนิดนี้นะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ การทำ ต้มผักกาดดองนี่ค่ะเราก็ไม่ต้องใส่อะไรมากค่ะแค่ใส่น้ำปลาแล้วก็ใครจะใส่ผงนัวจะใส่อะไรเติมไปก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้แล้วแต่ค่ะ หรืออาจจะ ใส่ซอสปรุงรสก็ได้ แต่ย่าพรชอบใส่น้ำปลานะคะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเอาผักกาดดองใส่ลงไปนะคะน้ำเปรี้ยวของเขาเนี่ยก็มีอยู่ในตัวก็จะมาผสมกับ น้ำปลานะคะรสก็จะได้รสชาติที่อร่อยเองค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่เค็มเดี๋ยวเราก็เติมน้ำปลาใหม่ได้ เดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ผักกาดดองไปแล้วจะแห้งค่ะ ที่น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะเดี๋ยวพรก็จะเอาผักกาดดองใส่ลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าแต่มือย่าพรล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ มันสะดวกกว่า ใช้อย่างอื่นนะคะ ผักกาดดองนี่ย่าพรก็ไป ต้มมาแล้วนะคะหนึ่งน้ำ ต้มให้น้ำเปรี้ยวๆเขาออกบ้าง เวลาเราทำอาหารจะได้ไม่เปรี้ยวมาก เดี๋ยวต้มสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็จะเอาขึ้นแหละ ต้มให้ผักกาดดองเนี่ยให้สุกมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ผักกาดดองเนี่ยต้มผักกาดดองเนี่ยนะคะก็ได้ซดน้ำร้อนๆค่ะเวลาทานข้าวนะคะ แล้วเราก็หั่นพริกน้ำปลานะคะสักถ้วยหนึ่ง เอาไว้โรยนะคะเวลา ทานข้าว เดี๋ยวยายพรชิมน้ำหน่อยนะคะ ก็มีรสเปรี้ยวค่ะ แล้วก็มีรสเค็มนะคะ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่เค็มเยอะไป เดี๋ยวเวลาเราอุ่นอ่ะ ก็จะเค็มขึ้น เดี๋ยวเวลาเราไปทานกับข้าวเราก็เติมน้ำปลาเอา ถ้าเกิดใครชอบเค็มนะคะ แต่บางคนก็ไม่ชอบเค็มก็พอดีค่ะ รสชาติอร่อยแล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าเมื่อกี้พรที่เติมไปเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ อร่อยค่ะ เยอะมากเลย พอดี ใบพายหมูเนี่ย ที่ย่าพรต้มมา ย่าพรก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ในการต้ม มันก็เลยมีเกลือ ติดอยู่ค่ะ แล้วพอเราเอามาต้มเนี่ยก็ออกมา น้ำก็เลยเค็มได้ ไม่ต้องเติมน้ำปลาเยอะ อร่อยนะคะ ต้มผักกาดดองก็ใส่สามเกลอเนี่ยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย เรายังใส่เห็ดหอมอีกนะเนี่ย เราก็ได้กินเห็ดหอม ลองทำดูนะคะ ถ้าเผื่อว่าอาหารของย่าพรเนี่ยถูกใจท่านผู้ชมก็ลองทาน ได้ค่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็แล้วไปค่ะ ย่าพรก็ทำตามความนึกคิดของย่าพรนะคะ ว่าจะต้องใส่อะไรบ้าง ถ้าใครชอบเปื่อยๆก็ต้มนานๆนะคะ แต่ตอนนี้ เอาไปทานได้แล้วค่ะ ผักกาดดองนี้ย่าพรก็หั่น ชิ้นไม่หนาเท่าไหร่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาใส่ชามนะคะ เราก็ใส่ผักชีหน่อยนะคะ ให้หอมๆ นี่ค่ะ ต้มผักกาดดองใบพายหมู ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ